รูปนี้กายนี้มันเป็นของที่น่าเบื่อหน่าย ในที่สุดมันก็จะเป็นของที่เสื่อมสลายไป มันไม่คงทนถาวร มันเป็นอนิจจัง มันไม่เที่ยง มันไม่ใช่ของสวยของงามของดีของวิเศษอะไร จิตใจก็เช่นกัน เมื่อมันเห็นความไม่เที่ยงชัดประจักษ์ขึ้น จิตเขาก็จะมีความรู้สึก แปรปรวน ผันแปร เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นาทีนี้รู้สึกอย่างนี้ ความรู้สึกนี้มันตั้งได้อยู่ครู่หนึ่ง แล้วความรู้สึกนี้มันก็จะเสื่อมสลายไป ความรู้สึกใหม่ก็เกิดขึ้นมาอีก มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ทุกวัน ทั้งปี ทั้งชาติ ชาติแล้วชาติเล่า ชาติที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนี้ ก็เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ มันจึงมีการเวียนว่ายตายเกิด